ครับผมละครบ่วงวันวานนะครับรับบทเป็นฉายซึ่งเอ่อเป็นน้องของโตโน่โตโน่รับบทเป็นยอดฉัตรครับผมก็โตมาด้วยกันเป็นพี่น้องกันครับ แล้วก็ อ่าไปเรียนต่างประเทศมาแล้วกลับมาช่วยราชการที่ไทยก็จะเจอกับนางเอกของแต่ละคน ซึ่งเรื่องนี้ ยากตรงที่มันเป็นสองพีเรียดคืออดีตด้วยแล้วก็ปัจจุบันด้วย แต่ว่าในอดีตเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเรียบร้อย
นึกแล้วต้องหลุดขำ
คือในอดีตเนี่ยจะยากเพราะว่าเราต้องแบบไปเรียนรู้ว่าในอดีตคนเขา อ่าทำยังไงกันบ้าง ต้องแบบว่าคลานเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งยากมากเพราะว่าตอนเวิร์กช็อปก็จะเข่าแดงเข่าช้ำกันไป แล้วก็แต่ปัจจุบันก็จะค่อนข้างง่ายหน่อย ซึ่งน่าจะเป็นตัวของตัวเองเพราะว่าตัวฉายเนี่ยจะเป็นคนร่าเริง friendly ครับผมแล้วก็บ้าบอของตัวเองครับ ครับผมประมาณนั้นฝากติดตามด้วยนะครับอะไรนะครับ
พี่อัคเล่นคู่กับใครคะ
เล่นคู่กับน้องฟางวิทยาครับฟางรับบทเป็นน้อยในเรื่องก็จะ ชอบน้อยคือตัวเองกลับมาจากเอ่อรัสเซียที่ไปเรียนต่อเนี่ยก็จะมีแฟนมาด้วยคนหนึ่งชื่อแอนนา แต่ว่าพอมาเจอกับน้อยก็ก็มารู้ว่าแบบความรักจริงๆเป็นยังไง จะจะคล้ายๆเรื่องดอกโศกเพราะว่าเรามีฉัตรทองแล้วก็เจอความรักที่แท้จริงว่ามันเป็นยังไง ชัวร์ <laughs> ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็ ตั้งใจแล้วก็ค่อนข้างไกลตัวมากจะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดครับผม